ซีรีส์เรื่อง Doom at Your Service ได้ออนแอร์ตอนสุดท้ายไปแล้วเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา นักแสดงนำอย่างพัคโบยอง ซออินกุก อีซูฮยอก และ shindohyun ได้แสดงความคิดเห็นส่งท้าย เพื่อบอกลาแฟนๆ พัคโบยองสร้างความประทับใจให้ผู้ชมอีกครั้ง ด้วยบทบาทของทักดงยอง ที่ตกหลุมรักสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ และเรียนรู้ความสุขที่แท้จริงผ่านเขา นักแสดงกล่าวว่า ฉันเสียใจจริงๆ ที่ถึงเวลาปล่อยตัวทักดงยอง และยิ่งเศร้าขึ้นไปอีกเมื่อซีรีส์เรื่องนี้จบลงแล้ว เพราะซีรีส์เรื่องนี้เต็มไปด้วยความสุข Doom at Your Service เป็นผลงานที่ทำให้ฉันได้ถามตัวเองอีกครั้ง ว่าความหมายและเป้าหมายในชีวิตที่แท้จริงของฉันคืออะไร ฉันหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นที่จดจำของหลายๆ คน ฉันอยากขอบคุณแฟนๆ อย่างจริงใจ ที่ติดตามรับชมเรื่องราวของทักดงยอง ผู้หญิงที่ได้พบเจอกับมยอนมัง ผู้นำความหายนะมาเสิร์ฟถึงหน้าประตู ซออินกุกผู้ล่อลวงให้ผู้ชมตกหลุมรักเขา ด้วยเสน่ห์ที่หลากหลายในฐานะของมยอนมัง เขาได้กล่าวว่า พวกเราถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้เป็นเวลาประมาณ 6 เดือน และเมื่อฉันมองย้อนกลับไปในตอนนี้ ฉันรู้สึกมีเพียงความทรงจำที่มีความสุข ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมาย ฉันมีความสุขมาก และฉันรักซีรีส์เรื่องนี้มาก ตอนนี้ฉันจึงรู้สึกเศร้า เมื่อต้องบอกลาซีรีส์เรื่อง Doom at Your Service และฉันจะคิดถึงเรื่องนี้ให้มาก ฉันอยากขอบคุณทีมงานที่ให้ความทรงจำที่ดี ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ให้การสนับสนุนติดตามรับชม และรักทักดงยองและมยอนมัง ฉันมีความสุขมาก และฉันก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกัน อีซูฮยอกทำให้ผู้ชมหัวใจเต้นแรงด้วยบทบาทของเขาในฐานะชาจูอิก เขาขอบคุณผู้ชมที่ดูซีรีส์เรื่อง Doom at Your Service และกล่าวเสริมว่า ผมรู้สึกขอบคุณผู้กำกับนักเขียนบทและทีมงานทุกคน ที่ทำให้ชาจูอิกเป็นตัวละครที่น่าดึงดูดใจ ฉันมีความสุขที่ได้แสดงในบทบาทนี้ shindohyun หญิงผู้ดึงดูดผู้ชมด้วยเสน่ห์สาวปิ๊งรักของเธอในฐานะนาจีนา เธอได้ให้ความเห็นว่า ฉันยังจำความตื่นเต้นและความประหม่าที่ได้แสดงร่วมกับพัคโบยอง เป็นครั้งแรกท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นได้ แต่ซีรีส์เรื่องนี้ก็จบลงซะแล้ว ฉันขอขอบคุณแฟนๆที่ติดตามดูนาจีนา ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เล่นบทบาทนี้ ฉันหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะสามารถตอบคำถามบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของผู้ชมได้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีความสุขอยู่เสมอ ขอบคุณค่ะ